ไม่เป็นไร ตลอดก็ได้
จราจร
หนูเอาน้ำแข็งวางไว้ข้างล่างไหม
จอจอ
น้ำแข็งกับน้ำ
จกับเจ้าเจ้า
ดาวแดงอย่างเดียวเลย
ล่าสุดไปเจอสอนอมีนบุรีอีกล่าสุดประมาณเดือนที่แล้ว ประกันรู้จริงหรือเปล่าเนี่ยโยนโยนหนังสือให้กูดูพรบจราจรทางบก บอกไม่ต้องให้ผมดูหรอกผมก็เรียนมาเหมือนกับท่านนี่เลยอาจารย์ท่านสอนมาครับคนเดียวที่ผมเรียนมานี่ ด็อกเตอร์นายนา พันพลตำรวจตรีหญิงด็อกเตอร์ นายนากิจวิเชียร เป็นอาจารย์สอนวิชาตำรวจศาสตร์เรียนในร้อยสามพัน พวกในร้อยจบใหม่มันยังเรียนกับเขาหมด
ความรู้หรือยาก
ยากทำงานประกันภัย คือถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่คุณจะต่อสู้กับ หนึ่งต้องต่อสู้กับร้อยเวรต่อสู้กับคู่กรณี
ตำรวจสมัยนี้แพรวพราว
มันไม่มาได้ไงเขาให้มันแสนหนึ่งอย่างเงี้ยยื่นคดีอะ ระหว่างแสนหนึ่งกับคุณพลิกคดีให้เขาคุณจะเอาอะไร แล้วข้อเท็จจริงคุณสามารถเป็นไปได้ ถ้าเราไม่รู้จริงเรากล้าเถียงมันได้ไง พี่โคตรโมโห
ร้องของ
โมโหโมโหโมโหอะไรโมโหต้องบอกว่าคุณรู้จริงหรือเปล่าโคตรโมโหเลย รู้จริงไม่รู้จริงไม่รู้กูเรียนมามันกูเรียนนี่แหละ
เจ้าพระยาเทียบห้า
ไหน
เอ้ยผ่านมาหลายคันเหรอ
โอ้แต่มึงมันขั้นนี้ต่างประเทศมันล้ำ
เมื่อกี้สามเมื่อ กี้สาม เมื่อกี้สามที่หันไปอ่ะ นี่ห้า
เหมือนคนหน้ากินบนเรือ
วันไหนงวดไหนกัน
ดีมอกเซ็ตโดดเรือลงมามาช่วยเลยเว้ย
ขึ้นรถตาม
<laughs>